ทำตั้งแต่ตรงไหนพี่ ใช่ไหม กี่ปีแล้วนะ
8 ปีครับ
8 ปีครับ8 ปี 8 ปีมาเช็คระบบครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ อันนี้มันไม่ได้มั่งได้ป่ะ
ไม่เราเห็นคนอื่นเขาทำได้นะ
ได้ ลองดู อันนี้นะครับก็8 ปีแล้ว นะครับก็ มา เช็ค ระบบเสียงนะครับก็ อันนี้นี่ ยังเป็น ใส่ตัวโซนี่ไปนะครับแล้วก็ C Formula X นะครับนี่ใส่ทำแผงไปนี่8 ปีแล้วนี่ นะครับเดี๋ยวลองดูแผงซาวหลัง เดี๋ยวเปิดให้หน่อย
เปิดไฟเหรอ
มีเปิดได้ยังเปิดได้อยู่เหรอ ไอ้ยะโอ้โห เป็นไง8 ปี อ่ะ แล้วลองฟังเสียงอยู่หน่อยดิ
Shining star to light my heart on fire. I want you shot in the dark now, reloading. Taking what is mine, but it's alright feeling.
อ่ะ กลับมาแล้วนะครับพอดี เน็ตมีปัญหานิดหน่อยมาดู
Reloading. You're taking what is mine, but it's alright feeling alive. 'Cause of the rainbow.
อันนี้งานทำไปแล้ว8 ปี <laughs> นะครับก็ยัง ถือว่า มาตรฐานที่เราทำไปนะครับเมื่อ8 ปีที่แล้ว นะครับ ก็ยัง แข็งแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ซุ้มเสียงก็ยัง อุปกรณ์ที่ใช้มานี่คือ8 ปีหมดแล้วนะครับรวมทั้งงานที่ติดตั้งเข้าไปด้วย โอเค ขอบคุณครับพี่ ก็เสร็จสิ้น ถือว่าเสียงอัพขึ้นไปดีกว่าเดิมเยอะไหมพี่
ครับผมก็
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
โอเค
ครับ
นี่อีกทีก็ อีกไม่รู้กี่ปีจะเจอ
ครับผม
ครับพี่เรียบร้อยครับ เชฟเอา USB ออกว่ะแล้วปิดฝากระโปรงลง ก็ อันนี้ก็ เป็นงานติดตั้งใหม่สำหรับ4ประตู นะครับคันนี้ก็เราก็กำลังไล่ทำแดม ข้างในอยู่ นะครับ แล้วก็ กำลังไล่เก็บความเรียบร้อยอันนี้ก็ใส่เป็นตู้ไฟเบอร์กลาสนะครับ เบาะหลัง ตัวตู้ตัวนี้ก็ นี่ ไม่รื้อไม่ตัดไม่เจาะไม่ดัดแปลงสภาพนะครับไม่ต้องขยับเบาะ คันนี้ก็ BM กำลังไล่ ทำใส่ plug and play พอฟังเสียงเสร็จปุ๊บ เมื่อเช้านี้ไม่มีซับ ตัวนี้ พอฟังเสียงเซตเสียงบอก เพิ่มเลย <laughs> อันนี้ก็ง่ายนะครับ เวลาพอ เราทำใส่เข้าไปปั๊บเนี่ย อันนี้ตัวเดิม อันนี้ตัวเดิมของรถนะครับ ตัวเดิมของรถ แล้วก็เป็นปลั๊ก เวลาพอเราทำเพิ่ม นะครับทำเพิ่มก็คือ นี่ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้ว นะครับ อันนี้ทำใส่เพิ่มเข้าไป นะครับอันนี้เป็นของโฟคอลละ ง่ายนะครับติดตั้งง่ายไม่ต้องรื้อรถเยอะนะครับสำหรับ BMW นะครับทำเป็น Plug and Play แล้วก็ RCA เพิ่มสำหรับขับซับวูเฟอร์โดยตรงใส่ RCA Focal ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นงานช่วงบ่ายของวันนี้ครับ ก็เดี๋ยว คันนี้ ยังไงแล้วเดี๋ยวมาอัพเสียงให้ฟังนะครับขอบคุณครับ